ที่ท่านกำลังให้เด็กทำอยู่ที่กำลังทำกันอยู่ที่ว่าความรู้สึกนั่นคือความรู้สึกของคนอกตัญญูมันไม่ใช่ความรู้สึกของคนที่ดีหรอกครับผมเรียนด้วยความเคารพครับการกระทำอย่างนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องและไม่ใช่ลักษณะของการอภิปรายที่เชิงสร้างสรรค์ปากพูดบอกว่าต้องการความสงบให้มองตั้งอยู่ตรงกลางแต่พฤติกรรมไม่ใช่แล้วท่านประธานอนุญาตได้อย่างไรแล้วถ้าผมจะเสนอแบบนี้บ้างจะมีปัญหาไหมผมไม่อยากพูดว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมซึ่งไม่เกี่ยวกับญัตติด้วยแต่ประธานอนุญาตได้อย่างไรประธานต้องมาขอโทษผมว่าท่านปฏิบัติหน้าที่บกพร่อง เมื่อสักครู่นี้มีสมาชิกท่านหนึ่งได้เปิดรูปภาพผมแล้วก็เอามาโพสต์ซึ่งส่อให้เกิดเจตนารมณ์ที่ไม่ดีผมเนี่ยครับหลังจากอภิปรายเมื่อวันเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งแรกผู้คนขอถ่ายรูปผมเนี่ยเป็นล้านคนแล้วการที่ผมจะร่วมกิจกรรมที่ดีงามก็ไม่ใช่เรื่องนั้นแต่ผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นี้ส่อเจตนาที่ไม่ดีไม่ดีอย่างมากสร้างความแตกแยกและคุณกำลังจะนำผมไปสู่ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและสร้างความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชน ผมเองไม่ได้คิดจะอภิปรายนะครับวันนี้ แต่อันนี้ผมเสียหาย เป็นการชี้จูงทางความคิด ที่ท่านกำลังให้เด็กทำอยู่ที่กำลังทำกันอยู่ที่ว่าความรู้สึก นั่นคือความรู้สึกของคนอกตัญญู มันไม่ใช่ความรู้สึกของคนที่ดีหรอกครับ ผมเรียนด้วยความเคารพครับ การกระทำอย่างนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง และไม่ใช่ ลักษณะของการอภิปรายที่เชิงสร้างสรรค์ ปากพูดบอกว่าต้องการความสงบให้มองตั้งอยู่ตรงกลางแต่พฤติกรรมไม่ใช่ ผมรอฟังท่านมาเช้าท่านพูดกับผมว่าผู้อภิปรายพูดบอกว่าพี่ชาดาอยู่ฟังแบบผมอยู่ฟังวันนี้ผมฟังตลอดถือขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่กรรมาธิการงบประมาณก็ถือโทรศัพท์ฟังอยู่ตลอดเวลา ผมเรียนด้วยความเคารพเป็นการกระทำที่เสียหายมาก แล้วท่านประธาน อนุญาตได้อย่างไร มีบุคคลแบบนี้ทำเรื่องแบบนี้เสนอ ท่านประธานอนุญาตได้อย่างไร แล้วถ้าผมจะเสนอแบบนี้บ้าง จะมีปัญหาไหม ผมไม่อยากพูดว่า เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมซึ่งไม่เกี่ยวกับญัตติด้วย แต่ประธานอนุญาตได้อย่างไร ประธานต้องมาขอโทษผม ว่าท่านปฏิบัติหน้าที่บกพร่อง ไม่ถูกต้องและไม่เป็นกลาง การที่จะรูปบุคคลใดออกมาผมไม่ฟ้องครับ ผมไม่ฟ้อง เพราะว่าสิ่งที่พวกท่านทำท่านเรียกร้องให้ถูกต้องตามกฎหมายให้ตั้งสติผมฟังมาก็รู้สึกดี ผมเรียนด้วยความเคารพ ว่า ญัตตินี้มันเป็นเรื่องของขบวนเสด็จที่ทำร้ายจิตใจพี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่สำคัญ ท่านกำลังเอาเรื่องของที่อย่างนี้ไม่บอกว่าเป็นเรื่องนอกประเด็นบอกว่าเอาเรื่องผลของการกระทำผมพูดให้ฟังครับเด็กหรืออะไรก็ตามกี่ครั้งแล้วที่ผิดกฎหมาย ถ้าเป็นการแสดงออกด้วยหัวใจของคนไทยไม่มีปัญหาแต่มันมีขบวนการ มันมีขบวนการในประเทศนี้ ที่จะล้มล้าง ที่จะบั่นทอน อย่าพูดว่าไม่มีนะครับ ถ้าพูดกับผมแบบนี้ทำกับผมแบบนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้หมดเลย ผมไม่อยากจะพูดแต่วันนี้หัวใจของความรักชาติมันเต็มเปี่ยมแต่วันนี้สิ่งที่ท่านทำมันไม่ใช่ความคิดสร้างสรรค์และปากบอกว่าสร้างสรรค์ปากบอกว่าพัฒนาฟังตรงกลางแต่สิ่งที่ทำเมื่อกี้นี้ขออนุญาตครับหยาบหรือไม่หยาบเลวทรามครับ เลวทรามมากในความรู้สึกผม ผมเรียนท่านประธานครับและท่านประธานปล่อยภาพนี้ออกมาได้อย่างไรใครเป็นผู้อนุญาต ผมไม่ว่าสมาชิกหรอกครับ แต่ผมถามประธาน การอภิปรายอยู่ดีๆ สร้างปัญหาเอง อย่าพูดว่าไม่มีขบวนการล้มเจ้านะครับมีครับ ผมพร้อมที่จะถ่ายรูปกับคนทุกคนที่ปกป้องสถาบัน แต่เขาจะไปทำอะไรผมไม่รู้ ผมไม่เกี่ยว มันคนละเรื่อง คุณต้องมีสามัญสำนึกในการกระทำ อย่ามาพูดดูดีแต่ปฏิบัติไม่ดี เดี๋ยวผมจะลุกโต้ทุกคนเลยครับที่พูด จะลุกโต้เลยครับ อย่าครับอย่ามาขัดแย้งกับผม อย่ามาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่ามาเล่นใต้ดินกับผม แล้วเรียกร้องไม่ให้คนอื่นเรียกใต้ดิน ท่านประธานครับ ประธานต้องบอกผมว่าใครเป็นคนอนุญาต ประธานอนุญาตหรือประธานรัฐสภา หรือเจ้าหน้าที่ มีวิจารณญาณไหมมีสมองไหม ผมถือว่าเป็นการกระทำที่ ไม่ใช่สร้างสรรค์และไม่ใช่ปากพูดดีแต่การกระทำไม่ดี เราชอบพอกันครับความคิดเห็น ย่อมแตกต่างผมเข้าใจครับความแค้นของท่านเนี่ยเมื่อวันนี้ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะ ผมเข้าใจ แต่ผมก็ไม่เคยสร้างความขัดแย้งกับพรรคการเมือง ผมถือว่านักการเมืองทุกคนความคิดเห็นต่าง ก็ไม่เป็นไร แต่อย่ามาทำมือถือสากปากถือศีลครับ เรียนด้วยความเคารพท่านประธาน
ครับผม วินิจฉัยนะครับ ภาพที่ท่าน มานำเสนอเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ ได้ดูนะครับเมื่อสักครู่ผม ไม่ได้ดูจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมี การพาดพิงไปนะครับแล้วก็ มีการนำเสนอแบบนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะหาคำตอบให้นะครับว่า อนุญาตเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับคืออย่างนี้นะท่านรังสิมันต์ครับผมว่าอย่าตอบโต้เลยนะครับก็ให้ผู้เสียหายเขามีโอกาสได้แสดงนะครับว่า เขาไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านได้นำเสนอนะครับคือผมอยากจะให้งานนี้นะครับเป็นงานแก้ปัญหานะครับแล้วก็สร้างสรรค์นะครับถ้าเราคิดว่าเราเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็เอามาโต้กันเนี่ยนะครับ จากข้อที่เราจะแก้ไขมันจะกลายเป็นความขัดแย้งที่มากขึ้นนะครับ ผมขอความกรุณานะครับก็ อภิปรายอย่างสร้างสรรค์ให้อยู่ในประเด็นนะครับว่าจะหาแนวทางที่รอบคอบกว่านี้ได้ยังไงนะครับ เชิญท่านนิดนึงครับ
ท่านประธานสั้นๆทีเดียวครับ ผมคิดว่าจริงๆการที่ผมเอารูปขึ้นสไลด์นะครับผมก็ยื่นอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็เข้าใจว่ามันก็คงจะต้องมีการพิจารณากันอย่างตามระบบ นะครับแล้วก็เมื่อมีการพิจารณาเนี่ย สุดท้ายก็เข้าใจเป็นน่าจะเป็นอำนาจของท่านประธานนะครับที่จะต้องเป็นผู้พิจารณาท่านสุดท้าย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมก็คิดว่าโดยทั่วไปการเอารูปถ่ายนะครับของท่านรัฐมนตรีต่างๆนะครับโดยทั่วไปมันก็ขึ้นได้อยู่แล้วเพราะท่านมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงในสภา ก็ต้องขอบคุณท่านชาดานะครับจริงๆเนี่ยผม สะกิดท่านชาดานะครับบอกว่าท่านจะอยู่นะครับเพื่อท่านจะได้ชี้แจง และผมก็คิดว่าท่านก็มีสิทธิ์ชี้แจงครับ แต่ก็ใจเย็นๆนิดนึงฮะ เพราะว่าผมเองนะครับถ้าท่านฟังการอภิปรายของผม และก็แม้กระทั่งการขึ้นรูปนะครับ ผมคิดว่าเราก็ไม่ได้ปรักปรำครับว่าท่านจะไปอยู่เบื้องหลังไม่มีประโยคจากตรงไหนเลยครับที่เป็นการปรักปรำ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องโน้ตเอาไว้นิดนึงครับท่านประธาน แน่นอนครับท่านอาจจะไม่ได้อยู่เบื้องหลัง แต่ผู้ที่เขาไปกระทำด้วยความรุนแรงต่างๆนะครับถ้าท่านประธานขึ้นรูปอีกสักครั้งแล้วดูประโยคที่เขาประโยคนั้นเป็นประโยค
ท่านครับเดี๋ยวผมขออนุญาตครับ
นิดเดียวท่านชาดาผมจะจบแล้ว ผมจะจบแล้วฟังนิดเดียวผมไม่ได้ปักปำอะไรท่านเพิ่ม
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวผมให้ท่านชาดายาวเลยนะครับ
นะครับ นิดเดียวนิดเดียวครับผมไม่ได้ปักปำอะไรท่านเพิ่มนะครับ
เดี๋ยวผมให้ท่าน เอาให้เขาพูดจบก่อนนะครับเชิญครับ
ผม
ไม่ได้ปักปามเพิ่มแสดงว่าปักปามมาก่อนนี่
แก้ให้ท่านด้วยซ้ำ นิดเดียวท่านชาดาผมนิดเดียวจริงๆนะครับผมกำลังจะบอกว่าไอ้ประโยคที่พูดนั้นไม่ได้เป็นประโยคของท่านชาดา แต่เป็นประโยคของผู้ที่ก่อความรุนแรงแล้วเขาเนี่ยอาจจะคิดด้วยซ้ำไปว่าเขาเนี่ยได้รับ backup ทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะไม่มีคนอยู่เบื้องหลังเลยเขาเลยก็ได้และจริงๆกรณีแบบนี้มันเป็นตัวอย่างที่ดี ผมเชื่อว่าเรานักการเมืองทั้งหลายเนี่ยนะครับถูกโยงไปกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ตลอดเวลาทั้งที่การกระทำจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้มีในวันนี้คือสติฮะ คือสติหลายท่านเข้ามาเป็นผู้ใหญ่กันแล้วมีสติหน่อยเป็นหลักเป็นฐานให้กับบ้านเมืองนี้เพื่อที่เราจะได้ผ่านช่วงเวลาแห่งความน่าหวาดกลัวนี้ออกไปให้ได้
ท่านประธานครับผมขออนุญาตครับในฐานะผู้ถูกพาดพิง
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
เจตนา
เชิญท่านครับ
มันบ่งบอกถึงการกระทำครับ เจตนามันการกระทำบ่งบอกถึงเจตนาชัดเจน ผมเองเนี่ยผมพยายามวางวันนี้ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากเมื่อเช้าได้แสดงจุดยืนในฐานะคนอุทัยธานีก็จบไปแล้วนะครับ แต่ผมว่ากรณีเช่นนี้ มันเป็นกรณีที่ส่อเจตนาที่ไม่ดีครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณรังสิมันต์โรมว่าคุณบอกว่าโยงเส้นนู้นนี้ไม่จริงครับเรื่องนี้ ท่านทำคนเด็กๆก็คิดได้ นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรท่าน นะครับเพราะผมรู้จุดยืนท่านผมก็เข้าใจ แต่ผมเข้าใจว่าคนที่พิจารณาเรื่องนี้ ผมไม่ได้พูดถึงเขาผมพูดถึงว่าคนที่พิจารณาเรื่องนี้ ใช้อะไรคิด และมีหลักการอะไรคิด มีตัวหนังสือแล้ววันนี้กำลังอภิปรายเรื่องอะไรญัตติอะไร เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องที่อนุญาต ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับในความรู้สึก ในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านทำเหมือนกับว่าคนพวกนี้ หรือคนที่ไม่ถูกต้อง ผมถือว่า เจตนามันชัดเจนแต่คนที่พิจารณา กฎหมายก็มีอยู่นะครับ คาดหน้าปิดหน้าก็ได้ แต่อย่ามาบอกว่าเพราะนั้นนักการเมืองถูกโยง แต่เจตนาท่านกำลังจะบอกว่าผมอยู่เบื้องหลังถ้าผมอยู่เบื้องหลังแล้วสนุกกว่านี้เยอะ ผมบอกได้เลยครับ เรียนด้วยความเคารพครับอย่าทำให้มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นในสภาอีก แล้วผมถือว่า ท่านไม่ใช้สติ ไม่ใช้สติในการพิจารณาการกระทำความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนไทยความรู้สึกของ สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นความรู้สึกภายใต้จิตใจการยอมรับ ผมฟังท่านแรกที่พูดถึงเรื่องเหตุเรื่องของเสียหายการค้า นั่นแหละครับมันเป็นกระบวนการที่ผมไม่อยากจะพูดคนไทยทุกคนยอมรับได้ครับจะรอสักเท่าไหร่มีแผ่นดินอยู่มีแผ่นดินคุ้มกะลาหัว เมื่อเช้าผมพูดที่ถ้ารับไม่ได้ยอมรับไม่ได้ไปอยู่ประเทศอื่นครับผม
สำหรับในญัตติเรื่องนี้นะครับ ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการ แสดงความคิดเห็นว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ บรรยากาศที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราเห็นภาพในข่าว ต้องยอมรับว่าบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ซึ่งต้องยอมรับต่อไปว่ามันเลยไปจากสถานการณ์แห่งความเป็นจริงอย่างมาก ผมเข้าใจครับผมเข้าใจว่าท่านทั้งหลาย จะมีความรู้สึกต่อเรื่องนี้ต่างๆนานา แต่หากเราไม่พิจารณาเรื่องนี้อย่างมีวุฒิภาวะ ด้วยจิตใจที่มั่นคง สิ่งที่ท่านทั้งหลายกำลังร่วมกันสร้าง คือการสร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัว ซึ่งหลักฐานสำคัญว่าการสร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัว ได้เกิดขึ้นนั้น ก็คือการทำร้ายร่างกาย ที่เกิดขึ้นต่อกลุ่มนักเคลื่อนไหว โดยเกิดขึ้นต่อหน้าตำรวจ เกิดขึ้นต่อหน้าสื่อมวลชน เกิดขึ้นต่อหน้าธารกำนัน เกิดขึ้นกลางเมืองหลวงที่คนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเต็มไปหมด ท่านประธานครับ และจนถึงวันนี้หลังจากมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น เท่าที่ผมเช็คข่าวล่าสุด เช็คจากข่าวนะครับ ก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อความรุนแรงดังกล่าวเลยแม้แต่น้อย ท่านประธานครับในการขับรถติดตามขบวนเสด็จ ของ คุณตะวันและเพื่อนๆซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หากเราพิจารณากันอย่างละเอียดนะครับ เราจะพบว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างใจเย็นเป็นอย่างมาก การควบคุมสถานการณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยท่าทีเช่นนี้ ทำให้สถานการณ์ไม่ลุกลามบานปลาย เป็นวิธีการควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสมและมีวุฒิภาวะ สอดคล้องกับสถานการณ์ที่ได้เกิดขึ้นจริง ซึ่งผมเชื่อว่าหากกลุ่มนักเคลื่อนไหวมีความพยายาม กระทำบางอย่างที่มากกว่าที่เราเห็น อย่างการบีบแตรอย่างการขับรถจี้ท้ายเนี่ยหากมันมีมากกว่านั้น ผมก็เชื่อว่า ตำรวจ ที่รักษาความปลอดภัย ก็คงจะมีมาตรการที่มากขึ้น เพื่อรักษาความปลอดภัยให้บรรลุผลให้ได้ และหากเราพิจารณาต่อไป ด้วยวิธีคิดตามตัวบทกฎหมายที่มีอย่างพรบการถวายความปลอดภัยพ.ศ. 2560 นะครับตามมาตรา 5 ประกอบมาตรา 7 เราก็จะพบว่ากฎหมายได้ให้อำนาจอย่างกว้างขวางและเพียงพอที่จะรักษาความปลอดภัยได้อยู่แล้ว กฎหมายไม่ได้กำหนดอย่างเฉพาะเจาะจงนะครับ แต่กฎหมายได้อนุญาตให้ผู้มีอำนาจสามารถที่จะใช้ดุลพินิจในการปรับเปลี่ยนสถานการณ์ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง ทั้งหมดที่ผมพูดมา ก็เพื่อจะบอกว่า วันนี้สิ่งที่เราต้องมีคือสติ แน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้น ของบรรดากลุ่มนักเคลื่อนไหว หากมันมีการกระทำที่มันมีความผิดจริงตามกฎหมายเรื่องนี้เข้าใจครับ ถ้าจะว่ากันไปตามกฎหมายเข้าใจ แต่ถึงที่สุดหากจะมีการปรับใช้กฎหมายสิ่งสำคัญที่มากไปกว่านั้นก็คือมันต้องมีการใช้อย่างโปร่งใสได้สัดส่วนกับความผิดที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งคำถามสำคัญก็คือวันนี้ความผิดดังกล่าวกับกฎหมายที่กำลังปรับใช้นั้นได้สัดส่วนหรือไม่ซึ่งผู้มีอำนาจต้องเป็นผู้ที่ตอบคำถามนี้ หากมิเช่นนั้น มันก็จะกลายเป็นความขัดแย้งใหม่ เป็นความขัดแย้งที่อาจจะลุกลามบานปลายและไม่จบสิ้น ปัญหาเดิมยังไม่แก้ปัญหาใหม่กำลังจะมา ท่านประธานครับ พูดกันอย่างตรงไปตรงมา ผมรู้สึกผิดหวัง กับท่าทีของนายกรัฐมนตรี ท่านไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีของบ้านเมืองนี้ การพูดว่าผมและคณะรัฐมนตรีไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง และขอให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อปกป้องสถาบัน แปลว่าอะไรครับ ผมฟังท่อนแรกนะครับ เกือบจะดีครับ แต่ท่อนต่อมา ที่ฟังไปแล้วผมไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่า ท่านกำลังเรียกร้องให้มีการใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด กับผู้ที่ก่อความรุนแรงเลย ราวกับว่าท่านโอเคท่านไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงแต่ท่านไม่ได้เรียกร้องให้มีการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ก่อความรุนแรง เช่นนี้แล้วเราจะปกครองบ้านเมืองกันอย่างไรครับ คำพูดแบบนี้ จะกลายเป็นการเขียนเช็คเปล่า ให้กับผู้ที่ใช้ความรุนแรง หรือไม่ นี่คือสิ่งที่ผู้นำ ควรจะปฏิบัติจริงๆหรอครับ ผมอยากให้พวกท่านทั้งหลายที่กำลังทำหน้าที่ที่สำคัญ ก่อนพูดอะไรลองถามตัวเองก่อน ว่าที่พูดไปนั้นเนี่ย พูดไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมา หากเราถอยไปสักนิดนะครับ เราไปย้อนดูสักหน่อยนะครับ การกระทำของกลุ่มนักเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ พวกเขาก็พยายามนำเสนอวิธีการอย่างสงบครับ ในการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เราอาจจะเห็นเขาตั้งคำถามหลายๆคำถามที่เสียดแทนจิตใจของคนในสังคม ผ่านการให้คนติดสติ๊กเกอร์ เราอาจจะไม่ชอบวิธีการที่เขาใช้ เราอาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่เขาถาม แต่เราต้องยอมรับว่าการตั้งคำถามและติดสติ๊กเกอร์แม้อาจจะทำให้คนบางคนปวดร้าวในจิตใจ แต่ในความเป็นจริงพวกเขาไม่ได้ลงมือทำร้ายใครครับ เขาทำแบบนี้อาจจะเพราะที่ผ่านมาเรากำลังทำหน้าที่ในสภานี้ไม่ดีพอ เราไม่สามารถที่จะเอาบทสนทนาที่เกิดขึ้น บนท้องถนนเข้ามาสู่สภาและพูดแทนพวกเขาได้ เราอาจกำลังล้มเหลว แล้วปล่อยให้พวกเขาต้องไปดิ้นรนหาวิธีการกันเอง และสิ่งที่ตามมาคือการบังคับใช้กฎหมายนิติสงคราม ทำให้คนที่รณรงค์ผ่านการถามด้วยสติกเกอร์
ท่านประธานครับ
กลายเป็นต้องใช้วิธีการอื่นเพื่อทำให้ประเด็นของ
ครับ
ท่านประธานครับ
พวกเขาถูกสนใจ
ครับ ครับขออนุญาตครับมีผู้ประท้วงครับ ประท้วงข้อไหนครับ
ครับเรียนท่านประธานครับผมเกชาศักดิ์สมบูรณ์ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ขออนุญาตท่านผู้ประท้วงและผู้อภิปรายครับว่าท่านอภิปรายนอกประเด็นนอกญัตติที่ท่านเอกรัฐพร้อมพันธ์ได้เสนอไปเกี่ยวกับเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยเพียงเท่านั้นนะครับ นี่ท่านเอาไปรื้อเรื่องทั้งหมดมาเลยทั้งของคดีทั้งรูปทั้งภาพทั้งอะไรท่านก็ปล่อยให้มีภาพเหล่านั้นออกมาด้วยนะครับขอท่านประธานได้วินิจฉัยด้วยครับ
ครับ ก็ญัตติแนวทางการ เข้มงวดนะครับในการใช้กฎหมาย นะท่านโลม เอาอยู่ในประเด็นหน่อยนะครับเอาเชิญต่อ
ให้ผมชี้แจงสักนิดนึงได้ไหมครับท่านประธานครับอย่าเพิ่งจับเวลานะครับ ผมกำลังจะชี้แจงจริงๆผู้ที่ลุกประท้วงนะฮะเขาต้องบอกท่อนไหนของผม ที่ไม่อยู่ในญัตติ ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้เรากำลังพูดถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยถูกต้องไหมครับแต่มาตรการรักษาความปลอดภัยต้องอยู่บนความเป็นจริงและสิ่งสำคัญคือต้องมีสติฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้พูดถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและสติเราจะรักษาความปลอดภัยได้อย่างไรครับ เรียนด้วยความเคารพครับท่านประธานครับเป็นข้อมูลครับให้ท่านประธานได้วินิจฉัยเพราะอาจจะมีผู้ประท้วงได้ประท้วงอีกครั้งนะครับ
เชิญครับต่อ
ท่านประธานครับ วันนี้เราเห็นสัญญาณ ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ ของการสร้างความหวาดกลัว กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าสปปส.โพสต์ข้อความปลุกปั่นในโซเชียลมีเดีย ว่าจะเชือดไก่ให้ลิงดู เก็บคุณตะวันที่อายุ 20 ปีเป็นคนแรก ขู่ฆ่าน้องหยกที่อายุ 15 ปี หรือกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอาชีวะราชภักดี ที่ขู่จัดการคุณสายน้ำตามสไตล์อาชีวะปะทะก่อนค่อยคุย นี่คือกลุ่มคนที่จะนำพาความรุนแรงความหวาดกลัวให้เข้ามาในสังคม
ท่านประธานครับ
เราไม่รู้
ประท้วงครับท่านประธานครับ
เชิญครับ
ท่านประธานครับผมเกชา
เอาบอกว่าข้อไหนข้อไหนนะครับ
ข้อ69ท่านครับ ต้องไปอภิปรายให้อยู่ในประเด็นครับท่านครับท่านออกนอกประเด็นไปเรื่อยนะครับท่านครับ ท่านวินิจฉัยเลยครับท่านประธานครับ
ประเด็นไหนออกนอกประเด็นครับ
ท่านพูดไปถึงเรื่องการที่จะต้องไป มีการที่ไป มีทะเลาะเบาะแว้งกันข้างนอกนะครับมันไม่ได้เกี่ยวในประเด็นเลยครับท่านครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตให้ข้อมูลนิดเดียวได้ไหมครับ
โอเคเดี๋ยวผมวินิจฉัยนะครับ ยังพอไปได้เอาเชิญนะครับเอาละ
ขอบคุณครับ
นะครับอีกนิดเดียวครับ
ประเด็นก็คือมันยังมีความรุนแรงถ้อยคำอีกจำนวนมาก ที่ถูกเอื้อนเอ่ย ผ่านบุคคลสำคัญจำนวนมากแม้กระทั่งรัฐมนตรีช่วย มหาดไทยท่านชาดาชัยเศรษฐ์ ที่พูดไปไกลถึงการเนรคุณแผ่นดิน การปลุกปั่นแบบนี้ ที่ผมพูดมาและอยู่ในยติที่ท่านฟังไม่จบเนี่ย เพราะว่าท่านกำลังปลุกปั่นให้สถานการณ์มันร้ายแรงเกินกว่าความเป็นจริงมาก แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะไรคือไหมรู้ไหมฮะ นอกจากสิ่งที่ท่านวิโรจน์ได้พูดไปแล้ว ว่ามีการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ เข้ามาอยู่ในใจกลางปัญหาของความขัดแย้ง แต่ไอการปลุกปั่นแบบนี้มันกำลังทำให้คนทั้งสังคมเนี่ย ไม่รู้สึกปลอดภัยเลยฮะ แล้วท่านจะดีไซน์ท่านจะสร้าง มาตรการรักษาความปลอดภัยด้วยอะไรในเมื่อสุดท้ายเนี่ย ผีที่ท่านสร้างขึ้นมามันมาจากพวกท่านเอง ท่านประธานครับ ถ้อยคำรุนแรงเหล่านี้ สุดท้ายมันนำไปสู่การข่มขู่ว่าจะโยนกลุ่มคนเหล่านี้เยาวชนเหล่านี้ ลงจากสกายวอล์ก ถ้าวันหนึ่ง เราปล่อยให้สถานการณ์บานปลายต่อไปเรื่อยๆซึ่งผมในฐานะของสสคนหนึ่งที่พยายามดึงสติเนี่ย หากไม่มีการดึงสติกันเลย แล้วมันเกิดขึ้นจริง ใครจะรับผิดชอบ ดังนั้นครับท่านประธานครับ ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ ที่ส่งไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีไปถึงรัฐบาล สติครับ เพราะหากความรุนแรงมันเกิดขึ้น แล้ว สุดท้าย ผู้ที่ใช้ความรุนแรงซึ่งวันนี้รู้สึกว่าใช้ความรุนแรงโดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเนี่ย คนเขาจะหาว่ารัฐบาล คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มคนเหล่านี้ อย่าให้ไปถึงจุดนั้นเลยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ สภาผู้แทนราษฎรนะครับยินดีต้อนรับคณะครูนักเรียน โรงเรียนบ้านโจดบัวบานนะครับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ต่อไปนะครับท่านวิรัตพิมพนิษฐ์ครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ
เชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะวิปฝ่ายค้านครับ ผมแค่อยากจะลุกขึ้นมาหารือเพื่อที่จะให้การประชุมในวันนี้นะครับเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับผมสังเกตเห็นว่ามีการประท้วงขึ้นมาแล้ว 2-3 ครั้งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผมก็อยากให้ราบรื่นและไม่อยากให้มีการประท้วงอีกผมก็ต้องขอแจ้งท่านประธานนะครับว่ายติในวันนี้ไม่ได้มียติเดียวนะครับมียติของท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์และซึ่งมีการระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับอย่างที่ท่านผู้ประท้วงบอกว่า ยติเนี่ยระบุถึงเรื่องอะไรบ้างและเรื่องไหนที่อาจจะท่านอาจจะมองว่านอกประเด็นของยตินั้นแต่ยติของท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เองของไปที่เอ่ยนามท่านนะครับก็เป็นยติที่ตั้งชื่อไว้ค่อนข้างกว้างและเนื้อหาในการอภิปรายเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเฉพาะเนื้อหาในยติของท่านเอกนัฏแต่เป็นเนื้อหาที่กว้างขวางไปกว่านั้นนะครับก็เดี๋ยวให้ท่านประธานวินิจฉัยในลำดับต่อไปครับหากมีการประท้วงเกิดขึ้นอีกครับท่านประธานขอบคุณครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานครับ
เดี๋ยวขอ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ